ในที่สุดของก็มาส่งแล้วมาดูกันว่าสั่งหนังสืออะไรไป โอ้เห็นลายก็น่าจะรู้แล้วนะ My Hero นั่นเอง มาดูดิ นี่ โอ้ห่อกันกระแทกมาอย่างดีเลย มา เดี๋ยวเรามาแกะถุงก่อน แกะออกมาแล้ว แต้นดูดิ เล่มแรก นั่นก็คือนี่เลย My Hero Academia The Movie อันนี้เป็นนิยายนะ คือไม่ได้ไปดู The Movie ในโรงก็ต้องสั่งนิยายมาอ่านเอา <laughs> นี่ แล้วเขาก็แถมการ์ด เป็นโทโดโรกิ บาคุโก แล้วก็มิโดริยะ นี่ด้านหลัง ต่อไป อันนี้แถมโปสการ์ดมากับนี่เลย My Hero เล่มล่าสุด My Hero เล่มที่ 31 จัดพิมพ์โดยสยามอินเตอร์นั่นเอง ได้โปสการ์ดอิซึคุมิโดริยะมา